สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสุภูสุคนครับผมมื้อนี้ผมกับพาพี่น้องนะครับ พี่น้องเซียนแหนะครับมาเมืองหมายลงหนองจับปลาอยู่ที่ บ้านอ้อมน้อยเนาะ
น้ำ
ตำบล
อ้อมน้อย
หว้านคำอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับผม
15 มีนา
มาครับพี่น้องครับมาโทมจังหวะพอดีครับเพิ่นให้หัวอาหารปลาครับ
15 มีนา
นี่ครับ โอ้
15 มีนา
นะครับเพิ่นก็สิลงหนองจับปลาในวันที่15มีนา2563ครับผม ตอนนี้ก็มีพี่น้องเซียนแหนะครับ มาจองหมายนะครับวางแพวางทุนนะครับ เกือบ 50% เลยไหม เนาะ น้องนี่ยาวปานไหนครับผม
ยาวฮอดพุ่นนะครับยาว
นะครับเนื้อที่เพิ่นว่าประมาณ10กว่าไร่นะครับ แนมด้วยสายตาก็สิยาวพุ่นละครับประมาณ800เมตรพุ่นละ โอ้เป็นกิโลพุ่นเลยเนาะครับเนาะ
โค้งไปอีกซ้ำ ครับ
สิบรร
ประมาณโลหนึ่ง
จุแพได้หลายปานใดครับ
มันตัวแค่ก็ ประมาณ 1,000 กว่าพุ่นเนาะ
ครับผม มานะครับพี่น้องเซียนแหครับบ้านไกลบ้านไกลครับผม ปลาไหลอีหลีครับเบิ่งนี่โอ้ขึ้นต้นนาพุ่นครับเป็นแพเลยครับผม มีปลาอย่างไรครับ
ปลานิ่นปลาสวาย ปลาอีสบ
ครับผม
ปลาจีน กุ้ง
ครับผมกุ้งก็มีเลี้ยงได้จักปีครับ
2 ปี
2 ปีโอ้ตัวใหญ่ตัวงามมานี่ ครับปลา2 ปีน้ำลึกปานใดครับ
น้ำ2 เมตรนี่ล่ะ
ครับผม
เมตรกว่าก็มี
ครับ ครับผม ครับ คันพี่น้องอยู่บ้านไกลนะครับมาบ่ถือก็ลองพิมพ์ในอันนี้มั้งครับใน Google Map นะครับหรือ GPS นะครับ พิมพ์ว่าบ้านน้ำอ้อม
น้ำอ้อมน้อย
น้ำอ้อมน้อยครับผม ตำบล
ว่านคำ
หว้านคำอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มันก็สิขึ้นใน GPS อยู่ครับผม มันก็สิอยู่หลัง คือที่กองทุนหมู่บ้านเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม ขวามือก็สิมีอีกหนองอยู่ฝั่งหนึ่งครับหนองนั้นลงไปครับผม
ลงแล้วครับ
ลงแล้วลงปีใดครับ
ลงปีวันหนึ่ง
ปีวันหนึ่ง
ปีนี้แหละครับ
โอ้ลงปีนี้ลงไปแล้ว
ได้ผู้ละกระสอบลงอาทิตย์ก่อน
มือไหน อ๋อผมไปใส่พื้นโมหูเขา ลงไปแล้วครับผม
ได้ผู้ละกระสอบ
ได้พุละกระสอบโอ้ยเสียดาย ครับผม
ตอนนั้นปลาปีเดียว
ครับตอนนั้นปลาปีเดียวตัวนี้
2 ปี
2 ปีครับผม โอ้
บาท400
ฮอดวานอีหลีมันสิขึ้นบ่น้ำหมูนี่ ฮะ
เป็นทั่วไปเลยคุณ
มันสิขึ้นทั่วบ่ ใส่มองไหนให้อาหารประจำ
คุณนาเฮียนพยาบาล
บ่นายยันพยาบาลโอ้
นี่เด้เพิ่นเอามาลอยบัด
เอาครับ
มองนี่ก็รอได้มอง
บ่
ศาลา
เอาครับเอานี่ครับพี่น้องเอาเบิ่ง
รอตรงศาลา
โอ้
ปลาหยังอะน่ะคือลายๆ
ปลาอันนี้สวายครับ
สบายครับ
อู้หอมส้มตำได้บัด
บึกไว้บ่
<laughs>
ประมาณ ตัวละโล
บัตรเท่าไหร่ล่ะคะนี่
ได้อยู่
400ค่ะเสือตัวหนึ่ง
บัตร400เสือตัวหนึ่ง นี่ครับ
บัตรน้องน้องนั่นเดบัตรเท่าไหร่ตัวนั้น
200 ปลาปีเดียว
ตัวนี้มันป้า2 ปีไหม
อืม
มันก็เลยเอา400
ครับ
อันนั้นคืออะไร
อาหารค่ะ
อาหารอะไร
ถาม
<laughs> บ่
ทุกแจ
อาหารอะไรอะครับ
เออ
ป้าครับ
มันไปทั่วบ่
ถามดูดิป้าครับ
เออ
มันขึ้นทุกมุมทุกแจ
ครับผม อันนี้เทศละไปครับ บ่ได้เทศ บ่เทศก็เต็มเฮือแหละคนมากปานนี้เลย <laughs> ครับผม เออ
กดอันไหน
ไม่รู้มันคืออะไร
เออ
ไปหมดละพี่มันไปหมดทุกทางนั่นแหละ
บ่
อันนั้น
พูดไปวานสลานั่น
บัด
ไม่รู้แม่ไม่รู้
ผู้ใดเป็นคณะกรรมการครับ จัด
ผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อคือแพนี่ลงในซำใดก็ลงไปบ่หรือจังไดหรือเพิ่นมีจำกัดบ่
บ่จำกัด
บ่จำกัด ครับผม
ดูว่าอันหนึ่งคนต่อหนึ่งแห
โอ้หนึ่งคนต่อหนึ่งแหเออมักอยู่แนวนี่ <laughs> มันจังบ่มักกัน เออเอาพี่น้องครับ นะครับ กติกาก็คือหนึ่งคนต่อแหหนึ่งปาก นะเขาท่าครับผมแนวนี้ มันจังบ่อันนี้
เอาเปรียบกัน
ครับ
มันไม่ต้องเสียเปรียบกัน
กันแบบมันคนมันหลายมันอังกันนี่เขาแหหลายดังเลยเขาวานหมักกันนะ
ครับ
มันกัดล่อคิวล่อค่อยกัน มันวานมมวน อุ่นแล้วครับ เออ
อ้าวระบาด
ทิ้งนั่งลานเลยครับ <laughs> เออโอ้ยสุดยอดครับผม
สร้างเอ้ยใจเย็นๆนะเดี๋ยวลงอยู่ดอก
มามาครับพี่น้องครับ ผม นะครับการันตีนะครับรับประกันว่า มานี่ พี่น้องในป่าแน่นอนครับ <laughs> บ่พลาดครับผม คือเขตราศีนี่ชื่อเสียงมันดีครับ <laughs> ในศรีสะเกษครับผมไว้ใจได้ <laughs> เออ ผู้ใดที่บวชนะครับกะมาเวลาครับมาศึกอยู่หน้องนี่ซะ <laughs> ครับ
พ่อกดอันไหน
บวชได้หลายน้องที่ผ่านมากับมาศึกน้องนี่แหละครับพี่น้องมาศึกมาศึก
พ่อกดอันไหนหรอ
นะครับ
พ่อครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกะที่พ่อไว้ซ้ำนี้ครับผมกะที่ลงน้ำเงินไปจองป้อมเงิน <laughs> เออครับผมขอบคุณครับผมฝ่ากมาเด้อครับพี่น้องเด้อมันสิเต็มแล้ว